ตอนนี้นานก้าวถึงนางมาที่ภายภายนาป่าไม้ใหญ่ ขานตาเวนคำขายพระนางลาสิเต้าคืน พอนางมาหอดห้องเขาหอมหอมมนเปลี่ยนห้อง พอแต่มาหอดห้องเขาหน่อยแปลกใกล้ใจ ด้วยวาที วลาเล่าไล่แปลงกายกาพิษเดียดเดดกากะทำให้สู่เสิง ตนหนึ่งทำตนไอและแปลงเป็นเสือโคงสาขายุงแลนเตียนตันไว้ปองทาง ตัวหนึ่งแปลงเป็นเสือเสือเหลืองตัวขนาดโพดพานเตียนกะตันไว้ปองทาง ตัวหนึ่งแปลงเป็นเสือลาสาสีสัตว์ใหญ่ จางว่าตันปองไว้ทางหน้าหอมพาม อ่านว่ากันละญา น้อย ขันมาเห็นกะยานสาน โอ้ โอ้ คิงสาบานแข็งกะลาง นะยางบ่เป็นนั่นละนา สาธา ยุม โอ้ ย นอม ตอนนั้นคนคิงขามพังตายโตสานนานว่าพาแม่เจ้าดื่มเนื้อหาลวงอาจิตนั่งคิดทวงลาน้อยอ่อนสองเสีย ยุ มคือกันอาสาดีที่อยู่คงคอยตา นางจึงปงกะตามันไว้ในเวียงวนกลมกาบว่าสาธุ สาธุ สาธุเล ง ขอให้พาพี่เวียนในนี้ให้ปองทาง โอ้พี่เอ๋ยนางสิปันมากไม่เครื่องหนึ่งคันนี้ นะลาสาสีกะยังยืนตันทางบ่ให้นางเจ้าไปไล นะถึงว่านางสิวนไหวแสนที่ห้อยเล่า อ่านว่าที่พาทอนเท้าบ่มีให้ปองสิไป จนตาเว้นคำคายเอียงบายจวนสิตกสามสัตว์เดินวนวุกไล่เด็กนี้ไปแล้ว มาที่เจ้าปันเหือจางเดินตามทางหีบดิ่งเก่งว่าลูกตนเองนะสีของคอยอยู่ท่าลาวเสาละทุม หากกะเสือเลียนลมดอกมุมป่าถึงศาลา ของบุตรสิมาลาดอยู่วางทางกะจังจอย นะงอยสมดังเมือนนะเลื่อนลงมาเลียบเข้มปา นำสา ดี เอ่ยกันน้ำ แม่เจ้ามา นอดเดียวคำแก้วเจ้าอยู่ใส ดือแม่นพวกเจ้าได้ไปดีซ้อนหัวโศกคำเบยกวกตัวไหลแห่งเย็นมิดเงียบเสียงบ่คันตานนะนางจึงไปทุนไหวสมพันโพธิลาดว่าพี่เอ๋ย พี่เอ๋ยอันว่าดูกอ่อนหน่อยของข่อยก็เล่าหาย ขอให้พาจงเกลือไหลบนปวดป่านี้น้องแน่ถอนก้อยกูนาภายใครควรคำแจง อันว่ากลุ่มมันน้อยทั้งสองส่วนข้าพี่เอ๋ยเปลี่ยนเดชด้วยอันใดแต่อีหลวงแต่นั้นโพธิสัตว์เจ้าบ่มีจาตันปากนั่งสงบอยู่นิ่งบ่มีเอื้อเจ้าอาฟัง หันดังสู่บ่มีจานอตันโต ผานังทุนดาวซ้ำได้คังกะบ่จา นางกะโสกะด้วย หลายประการเต็มเตือม โอ้ ทุกต่อฟ้าได้ก่อยกันเกือนกาย โท มานั่งแขนพ่อปานตายดอมโศกทั้งคิดถึงลูกน้อยพ่อปานฟ้าเจ้าลั่นเตียง อันหนึ่งเด้อเป็นลังเขาดวงกว้างพาสู่มินคนคนดมทับเจ้า กะแดดินบ่ทิ้งได้เดียว ตอนแต่บีบากเบืองพอยผ้าสิเป็นเสียงมาที่ทูลพวกขวนเจ้าหามมาเพียนเขียนคอม นะว่าพี่เอ๋ย ข้าสิมรณะเมียนเป็นผีเสียจากพระองค์แล้ว ขันบ่เห็นหน้าดวกน้อยพระนางน้อง นาส่วนสิตายนันนา สาธายุม ถึงเมียนนางสีบอนไหวแสนที่ห้อยเล่าอ่านว่าพาเวียดเจ้ากะทรงนิ่งอยู่บ่เตียง นางจึงเฝ้าวิ่งแดนน้ำห้อยดูตามสาพังหนองกะซองดูไหลค้าง นางจึงบูน้ำมนต์เขาคำตะเวนคำเตียนนั่งต่ำต้อยตองทั้งห้องว่าลูกมา ม เจ้าอย่าไหลอยู่สาเดียปาหูสิกาดคำเอ้ยมาเขียนเฟืองไฟหวานนา หน่วยบาเกี่ยวยำแดงนาแม่ไล่แปงปีขวนขันหน่วยใดเห็นสมควรเลือกไว้ถ้าดูกอนนามันนี่อ่อนแม่ล่างเดียวบักเหี่ยวสมแม่ป่าทวม ว่ากันอาแม่นี่เอ้ยนะว่าสา ดี แม่นี่ เอ้ย นะเออโอ้ โอ้ย เอิ้นคำใดก็เดยมีดิ่งติงบ่มีสิ่งสิไขขาน นำ บ่เห็นสองกุมารบาแดนดวงในน้ำนะมาที่เลยลงคนอยู่สะสีก็ไหลเล่านึกว่าเหือข้าเจ้าดวงน้ำนั้นจมจมมา เปิดใบบัวแล้วกะกลมบอบซองหาห้อยดูตามสาพังหนองกะบ่มีพ่อน้อย กาบคืนมาทุนเจ้าสันดอนพญาเวียดพระนายใส่น้องจ้าเว้าบ่แม่นของ หาว่านางลากเด่นสู้อยู่ในป่าพญาทอนป่าพืชผิดกรรมมีบ่ห่วงผัวกบวชน้อย กาบคืนมาหาเดืองไฟน้ำตาให้หาดูพองดูถูกอายดื่มถิ่มยิ้มบ่พอ นี่ละนอมาที่เอ๋ยเพิ่นว่าสั่งเปิดไม่ไหลป่า บ่หัวสา ปากนี้ไก่วังกลัวสาวเข้าน้ำนา หงหาไก่ วังกวงไปลงต้มบวกไว้เส นาว่างใส่บ่มีเพ ไปลงเทแต่บวกตัวมา เจ้าหากคือตีไข่สิทำกินแกงไก่มาที่เอ้ยไข่บ่เจ็บปวดเนื้อไผสิหูหอมปัว คันแม่นหาผัวไอมาที่นางคนใหม่ไก่ของนางละคือสิมีน้อยจอยละคือสิมีน้อยจอย ยาแก่ นำบ่ เอาเด้อ โอ้ ย โอ้ย โอ้ยนอ พาเวียดว่าทอนันก็เสยอยู่บ่มีจามาทีวี ฐานะทุกลังสิติอกมอย นะว่าพี่เอ๋ยสั่งมาทำเวียนคอยหาขบวนได้เดืองนะเทน้อยนับแต่นี้จากเมืองหวังสิเพิ่งเผาผู้ผัวแก้วแต่ผู้เดียว หาว่านางโลบเดียวมัวมืดกามมากุนถ้าเป็นคำจริงจางคอยฟันก็เมียนนะนางหากมาเพียนเดียงพระองค์ทำทั้งดูถ้า นางทำบ่ถูกต้องเสินถอนจงปานาม สีเอาหัวห้องไม้ยอมผิดสารภาพโอ้พี่เอ๋ยขันนั่งทำถูกต้องพระนางนอง จง จาเลิน วานทอนันพานางแดนน้ำห้อยใน หลงลอยป่าไผ่พนมใบ นะไผ่พนมกวงหิมบาพันมัวมืดมีมุสาเตือนเตียนตันเขาละวางเขา มีหมูสากุณาเขาดอกเกียบินแห่งบาง ฝูงสานีข้างเตียนต้นไม่เตือนผานาง พาแม่เจ้าได้หมุนป่าคมน้ำคมคำคมเจ้าคอยขั้นไปนาม แม่นจักกา เปลี่ยนเสียนหนทั้งไก่สิบหายูดพาแม่เจ้าพานีภายแต่ผู้เดียว เลยบ่เห็นสองลากันหลานเจ้าทั้งกู มาที่อยู่บ่ได้ไกลให้อังมานู นาโอ้ยสุมใส่เจ้าผู้พัวหลอกวาย เมีย นี่เอ้ย สุมใส่เจ้า ผู้พัวบาคำโกงจางว่าต้นตั้งต้นเราต้องติ้งมันแก้ว แนวไหลไหลแม่ไหลหามาแล้วทางมันแก้วและมันเผือกว่าสิมาแจกน้อยปันให้เจ้าหลอกทอกันนา อย่าพากันไปเด่นเนื้นเด่นสายมันสีเก่า สีสีสอกันหาน้อยข้าบ่แพง ในตอนนั้นเห็นว่าบ่ได้เดืองก็เคลื่อนโซอาสมกะไปทูลพาพี่สันดอนเจ้า นาพากาเดือยบ่จะเว้าคำมันไหลจากยางนาจางว่านางนาตานขานใดก็บ่จาม แต่นั้นกำสูญเสียงตามาที่มัวมืดมาแล้วเหตุคา นี้อิงลูกน้อยก็เลยลมจะเท้าดวง เลยสลบลงลมเจ้าเป็นโดมลมเท้า ลาวลาวดินกันดวงดินดินเดวเดว ลมดงพวมดอกไม้มาทีลา นำจังคอยตาย ตาย โอ้ยนอม